ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือ BYD Dolphin รุ่นปี 2025 รถที่มีขนาดกระทัดรัดฉลาดประหยัดพลังงาน และกำลังเขย่าตลาดรถ EV ด้วยความลงตัวระหว่างราคาและนวัตกรรมใหม่ๆ มาดูกันว่ารถคันนี้เหมาะกับการใช้งานประจำวันของคุณหรือไม่ ตั้งแต่แรกเห็น BYD Dolphin ก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่รถเล็กทั่วไป ดีไซน์ของมันดูโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมีเส้นสายที่ไหลลื่นพร้อมด้านหน้าที่โดดเด่นให้ความรู้สึกอนาคต ไฟหน้า LED และแถบไฟหน้าแบบต่อเนื่องเพิ่มความพรีเมียม ส่วนขนาดที่กระทัดรัดก็เหมาะมากกับการขับขี่ในเมืองที่มีถนนแคบๆ เมื่อเข้ามาภายในคุณจะต้องแปลกใจว่ารถแฮชแบ็กคันเล็กคันนี้ให้พื้นที่ภายในได้มากขนาดนี้ BYD ออกแบบภายในให้โปร่งโล่งนั่งสบายหน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวตรงกลางแผงหน้าปัดที่ดูเรียบง่ายและวัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มดูหรูหรากว่าราคาที่จ่ายเบาะหลังนั่งสบายแม้สำหรับผู้ใหญ่ และพื้นที่เก็บสัมภาระก็พอเพียงสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนระบบขับเคลื่อนก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน รุ่นที่ได้รับความนิยมในไทยจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลประมาณ 410 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เพียงพอสำหรับขับในเมืองวิ่งงานหรือทริปสั้นๆ ชิลๆ เรื่องการขับขี่ BYD Dolphin ก็สนุกเกินคาดการเร่งจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำได้เร็วทันใจ แม้ไม่ใช่รถสปอร์ตแต่ก็ให้ความมั่นใจเวลาเข้าโค้ง ระบบเบรกแบบ Regenerative เพิ่มประสิทธิภาพและยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport ตามความต้องการของผู้ขับ ด้านการชาร์จไม่ต้องห่วงรองรับทั้ง AC และ DC Fast Charge โดยการชาร์จแบบเร็วสามารถชาร์จจาก 30% ไปถึง 80% ได้ในเวลาราว 30 นาทีเหมาะมากสำหรับการใช้งานประจำวัน แม้จะไม่มีที่ชาร์จที่บ้านก็ตาม ในเรื่องเทคโนโลยี Dolphin รุ่น 2025 จัดเต็มทั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องรอบคันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับผู้ขับขี่ BYD ให้ความสำคัญทั้งความปลอดภัยและความล้ำสมัย และเมื่อพูดถึงราคานี่แหละคือจุดขายของ Dolphin เพราะในตลาดอย่างประเทศไทยราคานั้นถูกกว่าคู่แข่งหลายรุ่น โดยเฉพาะเมื่อนำเอาสิทธิประโยชน์จากนโยบาย EV เข้ามาคำนวณนั่นทำให้คุณได้รถ EV ที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ในราคาที่เทียบเท่ารถเครื่องยนต์บางรุ่น และเมื่อรวมกับการประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษา มันคือดีลที่คุ้มมาก แล้วสรุปคือยังไง BYD Dolphin ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าราคาถูกแต่เป็นสัญญาณของอนาคตรถยนต์ที่ชาญฉลาดปลอดภัยมีดีไซน์และเหมาะกับชีวิตจริงไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่อยากลองขับ EV เป็นครั้งแรกคนที่ใช้ชีวิตในเมืองหรือคนที่อยากลดคาร์บอนฟุตพรินท์รถคันนี้คือทางเลือกที่คุณควรพิจารณา ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ BYD Dolphin คุณอยากเป็นเจ้าของมันหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ